สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ ดับคาที่ พ่อร่ำไห้ ลูกโทรชวนทำบุญ เพิ่งวางสายหมาดๆ รู้ข่าวร้าย ขับอัดต้นไม้ดับ หนุ่มส่งพัสดุโทรหาพ่อบอกเลิกงานใกล้ถึงบ้านแล้วเตรียมไปทำบุญกัน แต่วางสายไม่นาน รถชนต้นไม้เกาะกลางถนนดับคาที่ทันที วันที่ สี่ สิงหาคม ร้อยตำรวจเอกขจรศิลป์โสมบุตร รองสารวัตรสอบสวนสภ.เพ รับแจ้งรถชน มีผู้บาดเจ็บเสียชีวิตที่ถนนสุขุมวิท ตำบลเพ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง จึงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบรถกระบะตู้ทึบ ขนส่งสินค้า ยี่ห้ออีซูซุ สีบรอนซ์เงิน ทะเบียนบใบไม้ สฤษี หนึ่งเก้าสี่ ฉะเชิงเทรา ชนต้นไม้เกาะกลางถนน จนด้านหน้ายุบไปถึงห้องโดยสาร คนขับเสียชีวิตทราบชื่อคือนายธนวัฒน์ นาถมทอง อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี พนักงานส่งพัสดุบริษัทแห่งหนึ่ง โดยมีหญิงสาวที่นั่งมาด้วยบาดเจ็บ ขาหัก นำตัวส่งโรงพยาบาลระยองทันที ทางพ่อของผู้ตายเผยทั้งน้ำตาว่าลูกตนเพิ่งจะโทรศัพท์มาหาเมื่อ ยี่สิบ นาทีก่อนเกิดเหตุ บอกว่ากำลังจะกลับใกล้ถึงแล้ว โดยนัดจะไปทำบุญด้วย พอวางสายไม่นาน เบอร์ลูกก็โทรกลับมาอีก แต่เป็นเสียงเจ้าหน้าที่แจ้งว่าลูกประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในรถ ส่วนผู้หญิงที่บาดเจ็บนั้นคือลูกสะใภ้ ตนทำอะไรไม่ถูกรีบตั้งสติแล้วมาที่เกิดเหตุทันที เสียใจมากที่เกิดเรื่องแบบนี้กับลูก เพราะเพิ่งคุยกันไปหยกๆเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตอาจขับมาด้วยความเร็ว จึงเสียหลักพุ่งชนต้นไม้อย่างจัง จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตและบาดเจ็บดังกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เดลินิวส์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ